สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับทองกับผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายพี่น้องอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะครับพี่น้องฝนกำลังสิตกครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับมีทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายช่วงนี้ใกล้ ลงไห้ลงหน้าเลยพี่น้องใกล้ไอ้ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเปิดคนกันหลายครับพี่น้องงัวกันหลายครับ ครับฝนกำลังกำลังสิครึมๆพี่น้องฝนลิ้นมาแล้วครับ ขายไปน่ะ เจ้าบ้านน่ะ ขายไป เต้โอ้หาปัญหาขายเรียบร้อยครับพี่น้องเป็นตะหักเป็นตะหักนี่เนาะ หาปัญหาขายเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาตัวผู้น้อยครับพี่น้องไผพอมีทุนซื้อเก็บไว้เด้อครับพี่น้องนี่หาปัญหาขายเรียบร้อยครับตัวผู้ครับสายขุน ครับ เอาเบาๆแม่ลูกเท่าไหร่ครับ แม่ลูกจะบาทครบนี่
แม่ลูกหมื่นสี่พันครับห้อง
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทแม่ลูกลูกตัวเมียโอ้ให้ลูกแดงดีเด้อครับพี่น้อง หมื่นสี่พันตัวแม่แม่สูงร้อยยี่สิบบวกบวกต่อรองได้
ต่อรองได้
ได้มาครบอ่ะ
แต่มา เจ็ดตัวครับ
เจ็ดโตเหลือสองนี่เตะ
เหลือสามครับ
เหลือสามโอ้ขายดีขนาดบ่ถึงสวยเด้พี่น้องนี่อ่ะขายไปแล้ว สี่เอามาเจ็ดเหลือสามเหลือ อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปด
โต๊ะโต๊ะปูนะแม่นบ่
บ่ว่าแมนครับ
อ๋อศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
หกสามหาเก้าครับ
หกสามห้าเก้าเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องอู้เวียดนามพี่น้องเวียดนามกันแล้วมาต่อสายเหนือ เดี๋ยวไปเบิ่งราคาที่เบิ่นต่อที่เบิ่นให้นะครับพี่น้อง อ่ะเพิ่นให้ยังบาทละบ่ตัวนี้ห้องยังบาทละนี่
เดี๋ยวนี้ห้องเจ็ดพัน
ฮะ
ร้อนเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดบ่
ตา สาวสาว
เศร้าเจ็ดเวียดนามให้ยังบาท ตัวนี้เศร้าเจ็ดนะพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันบาท อ่ะพี่น้องเป็นตัวแม่ เศร้าเจ็ด
มันให้สามพันแล้วนั่นมัน
อ๋อลูกต่ออยู่ลูกต่ออยู่ ลูกต่ออยู่ลูกต่ออยู่
เขาอยู่เขา
เวียดนามว่าต่ออยู่ อ่ะ
เขาขางมันเดี๋ยวที่นี่
เออ มันให้เท่าไหร่ละพ่อ มันให้จะบาทละมันเนี่ย
ฮะ
มันให้จะบาทเศร้าเจ็ดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ท่านนี่
บ่ต้องได้เว้ากันเนาะ อ่ะพี่น้อง
สัมภาษณ์ก็ได้นะ
อ๋อตัวนี้จะบาทพ่อนี่
เออที่ร่องสาวห้าเฉยๆ
เศร้าห้าเศร้าห้าลองลองเศร้าห้านะครับสองหมื่นห้า
เออ
ครับ อันนี้คือราคาห้อง
เออ
อ่ะพี่น้องพ่อค้าในห่างกับมาหลายนะครับพี่น้องนี่
ลอง
ครับอู้บรรยากาศคึกคักครับ อ่ะพี่น้องเวียดนามกับซื้อทั้งวัวทั้งควายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเบิ่งราคาตัวนี้ก่อน
เอาละป้านะ
อู้ยตัวนี้มาหุ่มคักแต่มึงเนี่ยมึงมีแต่เวียดนามเลยพี่น้องมึงเนี่ย อ๋อซื้อทั้งวัวทั้งควาย อ่ะผมเบิ่งราคาตัวนี้ก่อน โอ้ว่าที่ไปเอาตัว อ่ะตัวนั้นไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ยผู้ดำไหม ตัวดำครับพี่น้องเนี่ยไปแล้วครับพี่น้องตัวดำมันอ้วนนั่นสิสเปคเวียดครับพี่น้องอ่าถ้าติดเบอร์สิ เออตัวนี้ก็เป็นตาหักครับแต่ ป้าพี่น้องมึงเป็นผู้น้อยที่ว่าเป็นตาหักครับ ของไผละนี่ โอ้อยากพอเจ้าของเด้ตัวนี้ไหม เป็นตาหักครับแต่ ครับพี่น้องมึงตัวนี้นะเป็นตาหักครับเดี๋ยวผมสินำมาหาเจ้าของเขาเด้อครับ
เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วล่ะ
ฮะขายแล้วเตี๋ย
ขายแล้วครับ
อ๋อเจ้าของเพิ่นผู้ใดครับ
เพิ่นว่าขายหมื่นสาม
ตัวเนี้ยหมื่นสามโอ้เป็นตาหักเนาะ
ครับ
หมื่นสามพี่น้องบักปูดำ โอ้งามงาม อ่ะทางนั้นกำลังจูงออก แม่ลูกกำลังต่อรองราคากันครับพี่น้องกำลังต่อรองราคากันคนกำลังเข่าหลายพี่น้องมื้อนี้ไทบ้านเข่าหลายเลยครับพี่น้องมึง โอ้คนแห่สื่องัวควายหลายครับเพราะว่าเอ้า คือหุ่มกันตั้งแต่ขายไปนี่ ขายไปเหรอแม่มันขายตัวไหน สองหมื่นเจ็ดลูกมันขายไป
รู้ว่ามันต่อกันอยู่
เอามันต่อกันอยู่ อ๋อ
ให้
สองพันเจ็ดครับผม
พี่น้อยขอแปดพันได้ป่ะ
สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้องขายกันเรียบร้อย ตัวนี้ สองพันห้าตัวผู้ตัวแม่เนี่ย ตัวเมียสองพันห้าร้อยบาทอ่ะอันนั้นสองหมื่นเจ็ดขายแล้วเอาเหลือแม่ครับไปเห็นเป็นต่อกันเนาะพี่น้องนี่ไทยบ้าน อู้หลายหลายวันนี้คนไทยบ้านหลายนะครับพี่น้องไทยบ้านหลาย กับเบิ้ง อ่ะพี่น้องเบิ้ง เบิ้งบรรยากาศการต่อรองราคาครับพี่น้องโอ้
ขายแล้ว
อ่ะ
ได้เงินไป
พี่น้องวันนี้ หาเห็นตัวงัวตัวงามๆพี่น้องวันนี้ผมก็ซื้องัวไว้สองสามตัวนะพี่น้องนี่แม่เพิ่นแยกไปแล้วก็ซื้อเก็บไว้ครับควายบ่ทั้งได้ไปเบิ่งครับผู้ใดสั่งจองควายไว้เดี๋ยวผมก็สิหาให้นะครับพอดีพี่น้องว่าหางัวงามๆสาวน้อยให้แน่กันนี่ผมได้แล้วตัวนึงนะครับพี่น้องแล้วก็ตัวผู้น้อยตัวนั้นน่ะนี่พี่น้องเอาราคาหลักพันครับผมนี่ราคาสำหรับคนย่อมเยาครับพี่น้องราคาเกษตรกร แต่ว่ามื้อนี้คนหลายหลายเด้อพี่น้องมึง โอ้ขนาดว่าฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ครับ โอ้นี่แม่นี่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ไอ้วันวันจากเวียดนามกำลังต่อ อ้วนตึบเลยพี่น้องคันอ้วนมันเป็นราคาเลยครับพี่น้อง คันอ้วนมันเป็นราคาเลย ขายเลยตีพ่อเจ้ามาแล้วบัดนี้ ได้กำไรพันหนึ่งเอาละแม่ เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวไปดูกับเวียดไอ้วันก่อนเขียนเท่าไหร่นะ เท่าไหร่ไม่บอก
ไม่บอก สี่สี่สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอ้วันนี้วันนี้
ปล่อยให้งง
วันนี้เป็นคนที่ซื้อได้ราคาดีมากพี่น้องซื้อดีมากครับสี่หมื่นสอง
ใช่ไหม
สี่หมื่นสองครับขายเรียบร้อยครับพี่น้องสี่ สี่หมื่นสองขายเรียบร้อยครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับพี่น้องมาเบิ่งโซนควายพี่น้องมื้อนี้คนหลายก็ควายพี่น้องเพราะว่าควายบ่ค่อยมีเลยครับพี่น้องแต่ว่าคนซื้อหลายคักเบิ่ง โอ้มื้อนี้ตลาดแตกครับพี่น้องตลาดแตกคนกำลังสิลงไห้ลงหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเพิ่นก็เลยเริ่มหางัวหาควายเลี้ยงครับเบิ่ง โอ้ยเบิ่งคนมาหาครับแต่ว่าควายบ่มีครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยไทบ้านมาหาเด้อครับนี่ มันก็เริ่มน้อยพี่น้องเริ่มขาดตลาดแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายต่อรองราคา นี่อ้วนๆกับนายห่างนายห่างแล้วครับจากเวียดครับพี่น้องกำลังยกคู ขายกันเลยที่พ่อ เอา โอ้ นายห่างให้เยอะบาท
เก้าร้อย
เอาเก้าร้อยเอาเก้าร้อย
เอาขายขาย
ขายโอ้ยกคูติดแก้ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งราคาครับ
ตัวนี้ได้ไหมพี่
มาแกงเท่าไหร่มาแกงเจ้าบาท
หมื่น
ตัวนี้
เจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันตัวเดียวติ ตัวเดียวหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องเอาเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งอ่ะ
เก้าพันครับ
คนกำลังหุ่มครับพี่น้อง ตัวนี้หมื่นเจ็ดอ้วนๆ อันนั้นขายเก้าพัน ต้นมันเท่าไหร่ต้นสองหรือหนึ่ง หมื่น
ไอ้เจ้าเจ้าจักละเจ้าเจ้าขายลูกวะเนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้ารู้จักราคาแบบ
<laughs> อ๋ออ๋อตัวนั้นเตะ
นี่เดี๋ยวมันได้
อ๋ออ่ะพี่น้องขายแล้วหมื่นเจ็ด
ไม่ได้นี่มันต่อน้ำบัตรซื้อยา
ครับ โอ้พี่น้อง
ตั้งไหวมัน
เนี่ย
ซื้อน้ำบัตรนะ
ครับพี่น้องนี่เอาคนกำลังหุ่มครับพี่น้อง
พอมัน
มีแต่นายห่างหุ้มลุ่มสายเหนือครับพี่น้องเมืองมีแต่นายห่างครับแต่ว่าควายมันน้อยครับพี่น้องมันควายมันน้อยเบิ่ง โอ้เบียดกันหลายคนไทยกันหลายแต่ว่าควายน้อยครับพี่น้องเบิ่งแม่งขาดอีหลีพี่น้องเบิ่งของน้อย ครับนายห่างไทยห่างเวียด แย่งกันครับพ่อสวัสดีครับ <laughs> เด็กตัวว่า มันนี้ว่าได้เนาะแพงกันบ่ โอ้เอาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ควายบ่ถึงลงรถนะพี่น้องบ่ถึงคนหุ่มแล้ว อ่ะเวียดนามรอต่อแล้ว ตัวนี้ห้องสามหมื่นกว่า อ่ะห้องสามหมื่นกว่านะครับตัวนี้ เอาว่าหาควายงามยากเลยครับพี่น้องวันนี้ควายงามบ่มี วันก็กำลังมาต่อ โคมนี่ <laughs> เอาซื้อกันอีกแล้วเท่าไหร่พ่อเจ้าบาทน่ะ แม่ลูกบ่แม่ลูกเศร้าสามครับเอาซื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพี่น้องเวียดนามเบิ่ง สองหมื่นสามพันบาทครับขายเรียบร้อย แต่วันนี้ซื้อดีเด้อพี่น้องวันนี้ซื้อดีเบิ่ง เบิ่งแม่ลูก อ่ะสองหมื่นสามขายเรียบร้อย ขายเลยขายเลย <laughs> ทั้งนบทั้งไหวทั้งนบทั้งไหวพี่น้องเวียดนามทั้งนบทั้งไหว <laughs> ขอเถอะขอเถอะไปละ สองหมื่นสามลูกโตแม่นะครับพี่น้องอ่ะ ลูกแม่พร้อมอ่ะสองหมื่นสามพี่น้อง ครับแม่ลูกนะครับ น่าจะได้สองหมื่นสาม เจียงสี่ยบาทน้อนี่ สองหมื่นสามอันนั้นคมนั่นสองหมื่นสามอันนี้ตัวเดียว คือบ่ให้มันอ้วนก่อนเป็นมาขาย มันมันจะได้ราคาดิ
งั้นครับ
แต่ว่ากันอ้วนได้ราคาเนาะ
ได้ได้ครับ ที่หาหมื่น
คำมันอ้วนหมึกสามสี่หมื่นหมดนี่นี่ว่าหันเห็นตัวหนึ่งซื้อไปสี่หมื่นสองอ้วนๆนะเตี้ยกว่านี้นะ โอ้พี่น้องเขาซื้อจังสี่ไปขุนเอาเด้อครับพี่น้อง ห้องไปสองหมื่นสาม สำหรับคนที่อยากเอาไปขุนครับพี่น้องคนที่อยากไปขุน เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
เจ็ดห้าสองสาม
เจ็ดห้าสองสามห้อยยังครับ
หอยต่อมครับผม
ห้อยตอมเนาะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมโชว์มันมานครับ อ่ะพี่น้องมาวันนี้ควายน้อยครับพี่น้องควายน้อยเอามาเบิ่งของงามครับบัดนี้ ห้อยตองตองสวัสดีครับโอ้เนี่ยของงามแท้ของงามแท้บัดนี้นี่ เป็นแม่ลูกเนาะ ลูกลูกไผล่ะนี่ อุ้ยมันหนาไงแต่ จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น ประมาณหกเจ็ดเดือนแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบวกลบแม่ผสมไป ผสมได้สองเดือนเอาไปรุ่นเอาราคาเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นห้าครับแม่ลูกสร้างอุดร ตะวันลูกแม่พี่น้องสะออนน้ำนมเพิ่น โอ้ลูกหนาปึกเลย
สองหมื่นแล้ว
อ่ะพี่น้องเบิ่งทางไกลก็ได้นี่ โคมนี่นะครับห้าหมื่นห้าครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบ สองลุ้นสาม
หาสิบมือ
ผสมพอได้ล่ะ
เอ่อกล้องสยามครับ
กล้องสยามเนาะเป็นเผือกบ่
แมนครับ
อ๋อเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
เอ่อศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เนาะห้อยตองๆครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องตัวนี้แหละครับ ห้าหมื่นกว่า
เอออยู่บ้าน
ขายแล้วที่พ่อเนี่ย จ้าบาทแล้วเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับแม่ลูก ผูน้อยครับพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันบาท อ่ะจูงไปแล้วครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้สายเตี้ยหรือสายแคะนี่
สายเตี้ยครับ
โอ้
สายกระเทิน
สายแคะ สายเสื่องพ่อมเป็นพ่อพันธุ์
พอพันพอพัน
จักปีแล้วเนี่ย
อุ้มว่าเป็นสิ
สามปี
ประมาณนั้นไหนก็แถวสามคู่หรอไหม
แขวสามคู่มันจักปีสี่ปีแล้วติ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ลุงเม็ดเม็ดอะไรครับเม็ดสิบห้าเดี๋ยว
เมตรสิบห้าครับเอาใครอยากได้ผู้
เมตรสิบห้าจุดสอง
เมตรสิบห้าจุดสองร้อยสิบห้าจุดสองราคาเท่าไหร่ครับผู้แค่
ว่าสิบห้าหาร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อยโอ้ยพ่อไปถิ่มไม่ดีเนาะมันก็ราคาเบียดเนื้อไปเนาะเอา หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท สูงร้อยสิบห้า เป็นผู้แคะพี่น้องสำหรับคนที่อยากเอาไปพัฒนาเป็นสายแคะนะครับพี่น้องเนี่ย มันเตี้ยจริงเนาะ
ครับ
เตี้ยอีหลีเด้อพี่น้องมึง โอ้สิบห้าห้าร้อย ฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดเก้าแปดครับ
สามเจ็ดเก้าแปดเนาะครับขอบคุณหลายๆโชคมันครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งราคาสาวหน่อยกันครับบัดนี้เห็นสาวหน่อยมาแล้ว ฝนก็ลิ่นมาแล้วนะครับพี่น้อง โอ้สาวหน่อยตัวนี้ก็เป็นตาฮักแน่ ลูกแม่มันไปแล้วติ
แม่นไปแล้ว
อ๋อเหลือลูกมันเจ้าบาท
หมื่นสองครับ
หมื่นสองพี่น้องเบิ่งโอ้อ้วนดีเนาะอ้วนตุบเลยขายใหญ่ดีหมื่นสอง นี่ สำหรับสายเลี่ยงร้อยเลี่ยงนะครับพี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับอ่ะหมื่นสอง เป็นราคาห้องต่อได้เนาะ ควายมาจากไสครับ จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดเนาะ พี่น้องหมื่นสองพันบาท จักเดือนละนี่
หกเดือนครับแม่มันท้อง
แม่มันท้องแม่มันขายไปเลยอยู่บ้าน
แม่มันขายไปสี่หมื่นครับ
แม่มันขายไปสี่หมื่นโอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเบิ่งตัวนี้เป็นตะเก็บนะครับพี่น้องเพิ่นห้องหมื่นสองนะเขาก็งามดีอยู่ ฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
หกแปดสี่ห้า
หกแปดสี่ห้าเนาะห้อยได้ครับ
เปียวครับ
ห้อยเปียวเนาะจตุร้อยเอ็ดครับผมขอบคุณครับอ่ะพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายงัวควายครับ มันนี่คนหลายครับพี่น้องโอ้ยไทยบ้านเขาหลายครับ อืมตั้งเนี่ยอ่ะ อืมเดี๋ยวตัวหนาๆอ้วนๆมันจะขายได้ง่ายขายไวเด้อครับพี่น้องนี่จังนี้ ถึงมันจะเป็นลำปีแต่ว่ามันก็ขายแล้วครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ของผู้ใดพ่อเพิ่นขายเพิ่นเต เพิ่นขายบาทตัวนี้ อ๋อมันอ้วนดีเนาะ มันอ้วนดีครับพี่น้อง
ใช่เจ้าว่ากันไหนแม่สาวนี่
มาพ่อมาเออมาเบิ่งราคางัวแม่สาวบัดนี้พ่อมา โอ้ ตัวนี้แม่สาวนะครับเจ้าบาทพ่อแบบนี้
เออว่าเจ็ดปัญหาครับ
เจ็ดพันห้าร้อยบาทอ่ะหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับสำหรับคนที่อยากได้แม่สาวอู้หนาดีเนาะ งามนี่เป็นง่วงงามถ้าเมามันนี่เป็นพันละดินะ
ครับลูกหกแปด
เคหกแปดอ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เออรับประกันตามนี้นี่ครับ
รับประกันตำหนิครับพี่น้องแต่ว่าสูงสูงแม่นี่สูงครับร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบวกลบแล้วกัน เหลือตัวเดียวสิพ่อ
หน้าตาดีเดี๋ยวตัวเดียวครับผม
เอามาจากโต
ผมเอามาสาวหน่อยสองตัวกันขายไปแล้วตัวหนึ่งครับผม
สาวหน่อยสองโตขายแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามเนาะ
ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับนี่
ไม่มีสามารถ
โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้อง หมื่นกว่าบาทครับ มาเบิ่งราคาแม่ลูกโค้งงามๆ โอ้โอ้โอ้กำลังสิกรีดสเปรย์พี่น้องสายดำ เท่าไหร่ละนั่น โอ้ยงุนไงกรุบเลย จะบาทแล้วครับนะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ สองหมื่นเก้าโอ้สองหมื่นเก้าครับตัวแม่หมันอ้วน สองหมื่นเก้าราคาขายจริงพี่น้องขายกันเรียบร้อยสองหมื่นเก้าครับ อันนี้ไทยบ้านเขามาหาสื่อหลายได้อครับมื้อนี้มาทางไหนเนาะพ่อ ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะมาหางัวไปเลี้ยง ใกล้สิได้ลงเกี่ยวเขาแล้วเนาะ มันต้องหางัวไปกล้วยไปหากินเขากินฟางนี่เนาะครับพี่น้องเสียดายพื้นที่ครับพี่น้องนี่ไทยบ้านเขาหลาย ครับ
ได้อย่างอยู่งั้นนะ
เสียดายหญ้าอยู่งานหน้าพร้อมละ เอาพ่อเนกสวัสดีครับพ่อเนกได้มักโต
นี่แหละครับที่ตัวนี่แหละ
สี่โตเป็นแม่สาวเบิดเลยติ
ครับผม
อู้แม่สาวเบิดเลย
ตัวนี้เจ็ดพันครับ
สี่สาว ตัวนี้ฮะเจ็ดพัน
ครับผมเจ็ดพันซื้อๆ
เจ็ดพันบาท
ครับผม
ตัวนี้แหละพ่อ
ผู้นั่นตัวละเก้าพันหาครับ
ตัวละเก้าพันห้าเก้าพันห้าเก้าพันห้า
แม่นครับ ครับสามตัว
อ่ะ อ่ะสามโตตัวละเก้าพันห้านะครับ
ครับผม บ่บ่มีหมื่นนี่ครับ
บ่มีหมื่น หลักพันนะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาท อ่ะพี่น้องเป็นแม่สาวสูงอายุก็สิประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับพี่น้องนี่ ชุดตั้งฟาร์มเลยเลยนะพ่อเนาะ เก้าพันสามตัวแล้วก็เจ็ดพันตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับผม
กับเจ็ดพันหรือเจ็ดพันห้า
เจ็ดเจ็ดพันซื้อ
เจ็ดพันซื่อๆเนาะฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดเนาะ
เนี่ยนี่เบ้าไทยเบิ่นเบิ่น
พ่ออเนกรักภักดีฟาร์มพี่น้องเอานี่นะพี่น้อง
ตัวนี้ตัวเดียวหมื่นหนึ่ง
กันเอาตัวเดียวมือหนึ่งเออพี่น้อง
หมื่นละครับกันเอาตัวเดียว
กันยกกันตัวเดียวมือหนึ่งกันยกสามกับตัวละเก้าพันนะครับพี่น้อง อ่ะ
ตัวเก้าพันหาครับ
เก้าพันห้าอ่ะใครอยากได้แม่สาวน้อยครับไปเลี้ยงกัน โอ้มันเห็นคมนี่คืองามแท้ กำลังต่อรองราคากันนะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นต่อ ว่าเห็นมันยืนงามไหมพี่น้องมึง โอ้พี่น้องมึง แต่ว่าเพิ่นกำลังต่อรองราคากัน เนี่ยโคมนี่ บ่รู้ว่าเป็นห้องเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องงามนะครับโคมนี่ ให้ลูกเก่งครับพี่น้องบางสีมิดข้าวเปลือกด่างๆแต่ว่าให้ลูกแดงโบดเข้ม ครับแม่แบบนี้เป็นตะเก็บนะครับเพราะว่าหนึ่งมันให้ให้ลูกเกินโตของครับพี่น้องมันเป็นราคากับน้ำนมก็ดี อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองราคากันขายได้ครับตัวนี้ อ๋อเจ้าบาทละห้องไว้ สี่หมื่นสามพี่น้องเอานี่ราคาราคาง่วงงามพี่น้องราคาสายพัฒนา สี่หมื่นสามพันบาทครับกลมนี้ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบกว่าเลยนะครับ สี่หมื่นสามครับอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองราคากัน ฝากเบอร์โทรนะครับ มีมีเบอร์โทรป่ะ
ยังศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
แปดหนึ่งสองแปด
แปดหนึ่งสองแปดเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับทุกชมมานครับ อ่ะพี่น้อง เบิ่งโคมนี่อ่ะเปิดห้องสี่หมื่นกว่านะครับพี่น้องนี่แม่ลูกสี่หมื่นกว่า เดี๋ยวพายางเข้าไปอู้ผู้รอตัวนี้ มาดูขายไปไปเด้อครับนี่ โอ้แขนดีครับพี่น้องตัวนี้แขนดีแต่ว่าเคย เคยเป็นลำปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับขายเลยพ่อเนี่ย โอ้บ่รู้ว่าของไผกันเนาะโอ้ผู้รอ ครับพี่น้องเปิดต่ออยู่ เอามาเบิ่งโซนง่วงงามพี่น้องมาเบิ่งโซนง่วงงาม คนขึ้นหลายแท้ สวัสดีครับ คนหลายเด้อพี่น้องวันนี้คนหลาย ตัวนี้สองหมื่นเก้าขายกันเรียบร้อยครับ เป็นสายเนื้อนี่เวียดนาม โอ้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศครับ เวียดนามก็ซื้อง่วงงามเหมือนกันบัดนี้ นี่เวียดนามพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่เอาหอยโอ้สวัสดีครับได้ตัวใดมา ขายเบิดแล้วพวกขายดีแต่หอยอัดขายเบิดไหม ขายเบิดแล้ว ป้ายเบิดแล้วหอยอูขายเบิดแล้วหอยพัดขายเบิดไหมขายเบิดแล้วหอยมาขายดีแถมมือนี้ไหม
ขายดีครับขายถือ
โอ้ขายดี อ่ะมาเบิ่งราคางัวงามพี่น้องเบิ่งพ่อสวัสดีครับ
วันนี้มาไกลมันมาไกล
วันนี้ขึ้นมาไกลเลยพ่อ
มันได้หัวนี่มาเลยมาเลย
ได้ได้ตัวไหนมาพ่อป้าดพี่พ่อ มามาเป็นสะออนแท้ มาเป็นแต่สะออนแท้ตัวนี้ไหม ลูกผู้ลูกแม่เนี่ย ลูกแม่ติ
มาได้ครับลูกเมียนี่ล่ะ
ป๊าด
จำไม่ได้
แม่ลูกติพ่อเจ้าบาทเนี่ย
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพี่น้องเมืองแม่ลูกครับราคา อย่าเพิ่งนอนนี่ล่ะอย่าเพิ่งนอนนะ <laughs> ปวดขายางมาน้ำรถครับยืนมาน้ำรถครับหกหมื่นห้าครับอ่ะ พี่น้องเบิ้ง โอ้พี่น้องเบิ้งหนังมาย่นยับเลย หกหมื่นห้าพันบาทอ่าอยากนั่งอยากนอนอย่างเดียว ก็เป็นราคาห้องนะพี่น้อง โอ้ต่อรองได้ อ่านอนนี่ล่ะนอนนอนนอนอ่ะ ได้มาครบเดียวดิพ่อ อ๋อฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แปดศูนย์สี่ศูนย์
แปดศูนย์สี่ศูนย์นะพ่อเนาะ
พ่อประจวบครับ
พอประจวบอ่าเมืองพ้นกับเมืองพลจังหวัดขอนแก่น อ่ะหกหมื่นห้าพันบาทครับอันนี้ของหอยปีสุวรรณภูมิ เมืองราคา โอ้สาวหน่อยก็หลายได้ไหมน้องสาวหน่อยก็หลายตัวอยู่เด้อครับนี่สาวหน่อยหลายตัวแต่ว่าส่วนใหญ่มันขายกันเรียบร้อยครับพี่น้องเหลือโคมแม่ลูกอ่ะที่ว่าได้ขายกัน อ่ะพี่น้องอย่างมามาเห็นงัวสาวแม่สาวสวยๆโบดเข้มๆ ของหอยชัชวานครับตัวนี้ลูกไผครับ
ตัวนี้ลูกที่หกแปด
เค เอฟ หกแปดครับ
สิบสี่เดือนกว่า
สิบสี่เดือนอ่ะพี่น้องมึง
มันวัดแล้วร้อยสี่สิบสอง
สูง สูงร้อยสี่สิบสองโอ้ตัวดีตัวงามพี่น้องแดงโบดเข้มดี ลึกดี ราคาไหนครับตัวนี้
ตัวนี้สองแปดห้าครับพี่
สองแปดห้ากลมหนึ่ง
แม่น
<laughs> กลมหนึ่ง <laughs> เพียวเพียว อ่ะพี่น้องเดี๋ยว โอ้พี่น้องเอารอบโตนี่บ่มี
เครื่องหอดคอขาเลย
บ่มีจุดด่างเลยเนาะ
ครับ
อ่ะสองแปดห้าครับ
ธรรมชาติพี่
ขอกลมเดียวพ่อ เลี้ยงแบบธรรมชาติ โบดดีเนาะ ขอบหูขอบขาเครื่องเพจสูงร้อยสี่สิบบวกบวกสองแปดห้า สวัสดีครับอ่ะพี่น้องมึง อ่านี่สำหรับงัวสาวนะครับอันนี้ ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรีครับ
เก็บเงินปลายทางพร้อม
เก็บเงินปลายทาง
นี่สุดยอดทั้งการรับประกันพี่น้องเพิ่นเป็นเจ้าของ
ประกันหนึ่งปีครับผม
รับประกันหนึ่งปีพร้อมนี่ของแท้เป็นแบบนี้พี่น้อง
มีปัญหาหยังภายในหนึ่งปีคืนเงินให้ทุกบาทครับ
มีปัญหาอะไรขาตกขาถอนนาด่างหางดอกคืนเงิน
คืนเงินทุกบาทผมไปขนขึ้นเองพร้อมครับ
ทุกบาททุกสตางค์ด้วย
ผมไปขนขึ้นเองพร้อมครับพี่
ไปค้นให้พร้อมบ่ต้องมาส่ง
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ
หลายๆฟาร์มบอกว่าไปส่งมาคืน แต่ว่าเฮานี่ ไปรับเองเลย
รับเองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมีตำหนิหยังทักมาเลยว่าจะภายในหนึ่งปี
บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนี่คือ นี่คือสุดยอดการรับประกันของนายฮ้อยพี่น้องนี่จริงใจอีหลีครับ
เราก็งัวต้องหูทุกตัวครับ
งัวต้องฮู้ตรงตัว
จับไปได้ทุกตัว
จับใบได้บ่ฮู้คืนเลย
ครับ
อ่าพี่น้อง
ต้องหูมาทุกตัวบ่หูบ่เอามาขายพร้อมแล้วครับ
ต้องฮู้ทุกโต แม่นกันงัวหายกับคนเลี้ยงบ่ได้เนาะ
เอองัวให้งัวแก่
โอ้พี่น้องมึง ขายดีเด้อครับของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นชื่อเสียงเพิ่นก็โด่งดังอยู่ครับพี่น้องในกลุ่มซื้อขายเพิ่นเจ้าของกลุ่มงัว เอาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกส
ศูนย์หกสาม
หกห้าสาม
หกห้าสาม
หกเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเนาะ
หกเจ็ดหนึ่งห้า
หกเจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
พี่น้องห้อยชัชวานนะพี่น้องนี่กับบลบือครับพี่น้อง งามงามสูงยาวดีเนาะ โซจีหอดสองปีสามปี โอ้บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องเดี๋ยว ย่างเลาะมาทางนี้ก่อน อ่ะย่างมานี่ไม่ไกล ไกลกันครับของห้อยปี้สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมห้อยปี้เดี๋ยวตัวไหนมาครับสวัสดีครับผม
ได้แม่ลูกครับ
แม่ลูกเต
แม่แม่ลูก
ก็ยังแม่สาวเนาะลูกลูกผู้ลูกแม่ ลูกตัวผู้โอ้ลูกตัวผู้น้อยเนาะ
ครับ เดือนกว่าสองเดือน
เดือนกว่าสองเดือนเจ้าว่าละครับแบบนี้
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันบาทครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกแรกเนาะ
ครับ ครับ แม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่ก็สูงร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่ห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเลย
ประมาณร้อยสี่ห้า
โอ้อดีตว่าเงินแสนนะ <laughs> พี่น้อง
แม่น
เบิ่งสามหมื่นห้าพี่น้อง ใครแม่นตอนตอนทองนี่สี่หมื่นกว่าได้นี่
ครับแม่นถูกต้องเลยครับ
มันได้ลูกผู้เนาะมันได้ลูกผู้มันก็เลยราคานี่พี่น้องห้องกับลูกผู้มันก็ใหญ่ไปหนาแม่มันห้องกับไปทับเอาเนาะ
แม่น
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเอา
ครับ
อ่ะ สามหมื่นกว่า
สามหมื่นสามพัน
ก็ถือตัวละหมื่นนิดหมื่นกว่าพี่น้องเมืองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องต่อได้อีกครับ
จักน้อยลูกมันก็ไดีขายหมื่นกว่า
จากหน่อยลูกมันใหญ่มากมันก็ขายหมื่นกว่าได้อยู่แล้วพี่น้องเลี้ยงแบบนี้บ่ขาดทุนหรอกครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้าหอยปีสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผม
ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องอันนี้ของไผ่นี่ตัวนี้ คือแดงดีแต่ <laughs> นี่
คนซื้อต่อมือกันมา
ซื้อต่อกันหลายรอบแล้วไปหอดตอนใดแล้วตัวนี้
หมื่นสี่หมื่นห้า
หมื่นสี่หมื่นห้า ป้ามาไปไกลครับแต่สีมันเนาะ โอ้สีมันแดงพี่น้องจากราคา หมื่นเอ็ดหมื่นสองมากลายเป็นหมื่นสี่หมื่นห้าพี่น้องตัวนี้ มันก็เป็นตาหักกันพี่น้องมึง โอ้พี่น้องมึง ไปที่หมื่นสี่หมื่นห้าเรียบร้อยครับ มันก็ตัวดีมันเนาะครับพี่น้องเนาะครับกันตัวงามมันก็ขายได้ครับนี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ สวัสดีครับ โอ้ขายแล้วครับพี่น้องนี่ไทยบ้านมาหาซื้อไปแล้ว โอ้จะบาทแล้วครับแม่ลูกอ่ะ แม่ลูกจะบาทพ่อ
ขายคนละครับ
เด้ไปเลี้ยงดิพ่อ โอ้จะบาทแล้วพ่อ
ซื้อไว้พันสามหมื่น
สามหมื่น
เออ
โอ้เด็กง่วงงามเนาะ
เออคันนี้
เอาไปเลี้ยง
งัวเลี้ยงคันนี้กำไรก็ขาย
กันในกำไรก็ขาย
เออ
พี่น้องเมืองมันซื้อละสามหมื่นนะพี่น้องเอาผู้ใดให้ราคาเราก็ขายแม่ลูกลูกแม่งามๆ ครับมีเบอร์โทรป่ะ
มี
เบอร์ใดพ่อเดี๋ยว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 
เบอร์ไหมคอยจำไว้ได้เอาเวลาเบิ่งเอา
<laughs> เอาวันนี้ดิ
เออเออ
อ่ะศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์สามเจ็ดครับผมอ่ะพ่อยังครับ
เอาซื้อ
ซื้อซื้อพ่อ
พ่อข้าวใจหลายเนาะ
ครับผม
พอเหี่ยวมาโน่นปอฝา
พ่อเฮียวบ้านโน่นปอฝา
เออหอยเหี่ยว
จังหวัดใดพ่อ
มหาสารคามเฮานี่ล่ะอำเภอว่าปี
มาสารคามบ้านยังอ่ะ ว่าปีเนาะครับคมนั่นเนาะ กันกันกันในกำไรก็ขาย
ขาย
กันในกำไรขายซื้อมาสามหมื่น
ประกันทดถอน
ประกันทุกถอนประกันตำหนิทุกรายการ
เออ เออ
ครับผู้ใดอยากได้แม่ลูกคมไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โชมานครับผมอันนี้ก็กำลังจูงขึ้นครับสายเนื้อสายขุนครับพี่น้องนี่ก็ขายดีขึ้นกัน ครับ เจ้าบ่าวแล้วครับจังสี่ ตัวละห้าพันสามเตะ อ่ะตัวละห้าพันสามพี่น้องตัวละห้าพันสามตัวผู้ได้พี่น้องอ่ะ นี่ครับพี่น้อง อู้เดี๋ยวรอหางเบิ้งว่าหน่อยก็หน่อยกันพี่น้อง ขายดีพี่น้องวันนี้ พี่น้องยางมามาเจอสายขาวพี่น้องเวียดนามกำลังต่อรองราคาอยู่ อ่ะชมกันไปยาวๆพี่น้อง สองโตนี่อู้ยเป็นแม่อาจจะเป็นแม่หมันนะพี่น้องเพิ่นพ่อแล้วห้องห้องหกหมื่นที่พ่อ หกหมื่นห้าเวียดนามให้เจ้าบาทอ่ะ ขายเลยตีตัวนี้เจ้าบาทครับ สามพันห้า สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องสองหมื่นสามพันห้าร้อย ส่วนตัวนี้พี่น้องเราห้องหกหมื่นห้าเวียดนามให้หาหมื่นห้าแต่ว่าบ่ยอมหนีนะพี่น้องมันอยากได้เพราะว่ามันอ้วนครับพี่น้องนี่
หาเงินหาขอพ่อ เออหาเงินหา
หาหมื่นห้า
ขอพ่อสองสองคน ฮานอยอยู่กินกินเบียร์เลย
<laughs> กินเบียร์กินเบียร์เลย อ่าพี่น้องนี่หาหมื่นห้าห้าร้อยเอ้าเพิ่มอีกห้าร้อยแล้ว อ่ะเพิ่มพอแล้วเสียวหาหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องสองตัวนี้โอ้ตัวงาม โอ้ยเขาเยยฟ้าท่าดินเลยเด้อพี่น้องมึง โอ้แปลกครับพี่น้องสองตัวนี้ ขายไม่ขายวะนะ เอาแข็งไว้พ่อแข็งไว้
ขาด
<laughs> ได้กี่ตัวแล้วนายห้างวันนี้วันนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองตัวโอ้ยี่สิบสองตัวให้ไปเท่าไหร่แล้วห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ห้าหมื่นห้าพันห้าห้า
ห้าร้อยอ่ะพี่น้องอ่าพ่อเจียวเท่าไหร่ห้าหมื่นเจ็ด
ขายว่าได้แปดพันถ้ามัน
ห้าหมื่นเจ็ดพันขาดกันแค่พันกว่าบาทเอง
บอกลามันเจ็ดจะ
เออเออขอให้พ่อแกเถอะแกมาสองสามคนแล้วนี่ทีมงานแกมีแต่คนแก่
พันพ่อขายมาเลย
เอาหกพันแล้วทีนี้
พ่อขายมาเลย หกพันพ่อขาย
หกพันหกพันแล้วเอาห้าหมื่นหกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไปดอกเพราะมันตรงงามเลยพี่น้องนี่ใครอยากได้ก็โทรสอบถามพ่อปันใดครับ พ่อพ่อผมรบกวนขอเบอร์โทรอีกรอบหน่อยพ่อ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หกสามสอง
หกสามสอง
แปดสองหนึ่งเจ็ด
แปดสองหนึ่งเจ็ดเนาะโอ้งามเลยพี่น้องสำหรับคน ที่เล่นของสีขาวพี่น้องมันมันนวลสาตาดี ครับ พ่อจะเอาหาหมื่นแปดครับ เวียดนามให้หาหมื่นหกแล้ว ยับใส่กันครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศซื้อขาย งัวควายอยู่ตลาดบ้านหันนะครับยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องบรรยากาศก็คือคักพอสมควรเพราะว่ามื้อนี้ตลาดมันตลาดใหญ่ของสารคามชนกันสองตลาดคือตลาดหนองกรุงหน้าเชือกครับอำเภอนาเชือกครับแล้วก็ตลาดสารคามงัวควายมันก็เลยเข้าบ่เต็มที่พี่น้องแต่ว่าก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องขายดีครับพี่น้องนัดนี้ครับ คนไทยบ้านก็เริ่มเข้าหาซื้องัวควายไปเลี้ยงกันเพราะว่าใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ไหว้เบิดแล้วครับพี่น้องตลาดเริ่มเบาบางกำลังเคลื่อนย้ายกันเอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ และคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องทองเงาะผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม